ธุงอีสาน ธุงใยแมงมุม สัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคล วันนี้เราอยู่ที่กลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสแบงนะครับ จะพามาชมธุงสามมิติขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสามมิติชุดใหญ่ วันนี้เราจะนำไปส่งที่อำเภอห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งธุงอีสานนั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งงานบุญนะครับ เป็นความเชื่อเกี่ยวกับการขจัดปัดเป่าอุปัตถวันตรายทั้งปวงที่จะมาก้ำกายในงานบุญนั้นๆ และยังเป็นสื่อถึงเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสักขีพยานคอยดูแลงานนั้นๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ฝีมือธุงอีสานบ้านโนนสแบง ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ วันนี้เราทำทั้งหมด 4 สีนะครับ อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีแดงนะครับ แล้วก็มีสีเขียวสีน้ำเงิน ซึ่ง การทำ ธุงใยแมงมุมแบบ 3 มิตินี้ก็ถือว่าเราต้องใช้สมาธิในการทำนะครับ ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิไปในตัว นะครับ นี่ก็คือผลงานที่ออกมาทั้งหมด วันนี้จะส่งทั้งหมด 32 ชุดด้วยกันนะครับ 32 ชุดด้วยกันที่จะส่ง เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยครับ คือธุง 3 มิติชุดใหญ่นะครับผมหลากหลายสีสันที่เราได้ทำขึ้นถือว่าเป็นงานแฮนด์เมดแล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ที่เราควรจะสืบสานและอนุรักษ์สืบทอดต่อไปถึง รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ เพราะว่า ธุงอีสานเนี่ยถือว่ามีมาตั้งแต่ โบราณกาลแล้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์งานบุญเป็นความเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศแต่ละสีกันนะครับ ว่างดงามแค่ไหน นอกจากนี้นะครับธุง3มิติขนาดใหญ่เราทำเป็นสีประจำวันด้วยนะครับ ใครเกิดวันไหนสามารถบูชาประจำวันนั้นได้ แล้วก็ ใครที่อยากจะนำไปตกแต่งในงานบุญร้านค้า ที่บ้านก็สามารถสั่งเข้ามาได้ โดยติดต่อทางเพจก็ได้นะครับ เพจวัดสว่างมงคลตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับธุง3มิติชุดใหญ่โดยฝีมือกลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสแบงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube พระมหาอภิชาติชยเมธีด้วยนะครับ ก็จะคอยอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับงานบุญงานวัดแล้วก็ธุงอีสานบ้านโนนสแบงด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ